สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีกรกฎและลัคนากรกฎ สามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับใครต้องการดูดวงส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ไอ ดี มาที่ believer สามหกเก้า ตรงด้านล่างนี้ครับ add ไลน์ ไอ ดี มาถามค่าครูได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นลดให้สองต่อนะครับ วันที่ห้ามีนาคมถึงสิบห้ามีนาคมนะครับ ไม่แน่ใจว่าคลิปนี้จะอยู่ถึงสิบห้ามีนาคมไหมนะ ถ้าอยู่ถึงก็จะได้ราคาสองต่อนะครับ ลดให้สองต่อ ตามจริงอันนี้พูดรอบสองแล้วมั้งนะครับ เพราะว่ารอบแรกเราคือลดให้ตั้งสิบวันน่าจะได้สอง สองรอบอะแต่ว่า ไม่แน่ใจนะครับว่าจะอยู่ถึงไหม ทีนี้ เนื่องจากว่าอีกช่องหนึ่งเขา กด subscribe ได้ ห้าหมื่น คนนะครับ ก็เลย มีโปรโมชั่นเล็กๆตรงนี้ให้นะครับ วันที่สิบห้านั่นแหละเป็นวัน deadline เนาะ ทีนี้ ในช่องของเราเองเนี่ยก็จะครบแสนคนแล้วนะครับเหลืออีก หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ยังไงก็ใครยังไม่ได้กด subscribe นะครับ ชอบในการพยากรณ์หรืออยากติดตามอยากอะไรเงี้ยก็ช่วยกด subscribe ให้ด้วยนะครับ จะขอบคุณมาก เพราะว่าจะได้ ได้แสนหนึ่งแล้วจะได้เอาไปแลกโล่นะครับกับทาง YouTube เนาะ เพราะว่า มันจะเป็นโล่สีเงินน่ะนะครับ แต่ว่าถ้าเป็นล้านหนึ่งจะได้สีทองใช่ไหมครับสิบล้านน่ะนะครับ แต่ว่าของเราก็ใกล้ละอีกนิดนึง แต่ก็ค่อนข้างเยอะ เพราะไม่แน่ใจว่าอีกนานแค่ไหนกว่าจะได้นะครับ ยังไงก็ มันคือความสำเร็จของผม แล้วก็ เอาไว้เป็นที่ระลึกด้วย ถ้าอนาคตข้างหน้าเราเลิกทำตรงนี้ไปนะครับ หมายถึงแยกย้ายกันไปในวันข้างหน้านะครับ ก็จะได้เป็นเขาเรียกว่าเอาไว้ดูต่างหน้า เอาไว้ดูนึกถึงหวนอดีตว่าเออเราเคยทำตรงนี้นะมัน ประสบความสำเร็จนะ มีคนติดตามตั้งแสนคนแหนไม่ธรรมดาอะไรเงี้ย มันก็จะได้แบบ เป็นเป็นแรงบันดาลใจในบางอย่างให้เราอะฮึดขึ้นสู้ด้วยในอนาคตนะครับ เพราะว่าผมเนี่ยเป็นคนที่ เป็นคนโชคไม่ค่อยดีอะพูดง่ายๆ เป็นคนไม่โชคไม่ดีดังนั้นเนี่ยผมก็อยากมีอะไรบางอย่างที่มากระตุ้นตัวเองด้วย แล้วก็ เป็นหนึ่งในความภาคภูมิใจความสำเร็จด้วยอะไรประมาณนี้ก็เลยอยากได้นะครับ แต่มันต้องแลกมากับแสนซับก่อนนะครับ ถึงจะขอทาง YouTube ไปได้นะครับ โอเค ก็ รบกวนกดด้วยเนาะ เพราะว่าเป็นการ support โดยไม่ต้องเสียตังค์นะ อันเนี้ยนะครับ แค่กด subscribe เฉยๆ ไม่ไม่เสียตังค์เนาะ ดังนั้นเนี่ยก็รบกวนกดให้ด้วยนะครับ ทีนี้เรามาดูกันไม่ได้บังคับนะ แต่หมายถึงว่าใครที่ ชอบการพยากรณ์ชอบในตัวผม หรือจะเป็น การ อธิบายการสอนอะไรใดๆก็ได้ครับก็กดให้ด้วยแล้วกันเนาะเพราะว่าเดือนนี้ค่อนข้างเยอะขึ้นละนะครับก็เลยมีหวังอยู่แต่ตอนแรกอ่ะเลิกหวังไปแล้วแหละแต่ว่าเดือนนี้เยอะขึ้นก็เลยโอเค ใกล้ความฝันเข้าไปละก็ อ่ะอะไรประมาณนี้ทีนี้คลิปนี้เป็นการพยากรณ์เจาะลึกดาวเสาร์โคจรในราศีกุมนะครับไม่ใช่ราศีมีนขออภัยพอดียังไม่ได้แก้ตรงนี้ผมทำตั้งแต่ครั้งที่แล้วก็เลยพิมพ์ผิดยังไงก็เลยผิดอยู่อย่างนั้นนะครับต้องขออภัยด้วยครบรอบหนึ่งปีในเดือนมีนาคมสองพันยี่สิบสี่อันนี้เป็นการพยากรณ์แค่เฉพาะเดือนมีนาคมนะต้องบอกไว้ก่อนหลายคนจะงงว่าอ้าวก็เดือนนี้เดือนมีนาคมทำไมมาพยากรณ์ปกติเราจะต้องพยากรณ์ก่อนไม่ใช่เหรอใช่ครับ คลิปนี้ลงอาจจะเหลือแค่ครึ่งเดือนก็ได้นะเดือนมีนาคมเนี่ยต้องขออภัยนะที่นี้เพราะว่ามันน่าสนใจตรงที่ว่าดาวเสาร์เนี่ยเกาะนวังเกษตรเหมือนกับดาวราหูในตอนนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็เลยเอามาพยากรณ์ในเดือนนี้นั่นเองนะครับเรามาดูกันเลยสำหรับคนกรกฎเนาะ อยู่จุดกำเนิดซ้ายมือสุดตนุราศีกรกฎได้ทั้งราศีและลัคนานะครับตรงนี้เนาะที่เรามาดูกันว่า ดาวเสาร์เนี่ยอันดับแรกเป็นเจ้าเรือนราศีมกรเนาะนะครับก็คือภพปัตตนิของคนราศีกรกฎนั่นเองนะครับอยู่ทาง ขวามือสุดนะครับตรงข้ามลัคนาภพที่เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเนี่ยมันเป็นภพตรงกันข้ามนะครับเขาเรียกว่า มันแปลว่าอะไรบ้างเรามาทำความเข้าใจดาวเสาร์เป็นเจ้าเรือนปัตตนิเนี่ย ปัตตนิเนี่ยมันแปลว่าคนตรงข้ามทั้งหมดคนตรงข้ามแปลว่าอะไรครับต้องไม่ใช่เพื่อน ต้องไม่ใช่ญาตินะครับต้องไม่ใช่ครอบครัวเรานะมันคือตรงกันข้ามมันคืออะไรบ้างล่ะ มันคือ buddy buddy ไม่ใช่ คือมาเอา buddy ก็ไม่ใช่เพื่อนหรอใช่ครับแต่มันมากกว่าเพื่อนมันคือมีการผูกพันสัญญาใจกันอย่างเช่นเฮ้ยเหมือนคล้ายๆกับคนหนังจีนสมัยก่อนน่ะสาบานกันเป็นพี่น้องใช่ไหมแต่ว่าสมัยนี้เขาก็ไม่ทำแล้วนะมันเชยก็ก็แค่ว่าเออรู้รู้กันเองอะว่าอ่ะเราเป็นเพื่อนกันเราเป็นเรารู้ทุกเรื่องฉันก็กุมความลับของของเธอทั้งหมดเธอก็กุมความลับของฉันทั้งหมดอ่ะประมาณนี้เขาเรียก buddy นะก็คือพูดง่ายๆว่า คือคู่หูอ่ะคู่หูคู่หานะครับก็คือพูดง่ายๆว่า พบตรงกันข้ามอย่าลืมนะไก่เห็นตีนงูงูเห็นนมไก่โอเคนะครับดังนั้นเนี่ยมันคือ buddy นะครับสองคือคู่ครองนะครับไอ้คู่ครองเนี่ยก็เห็นทุกอย่างนั่นแหละถูกปะอ่ะอันนี้เราก็น่าจะเข้าใจกันนะครับอ่าเป็นคนคนเดียวกันเนี่ยนะครับก็ตามนั่นแหละ สามก็คือหุ้นส่วน แต่ว่าหุ้นส่วนเนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการที่หมายถึงว่าเราครึ่งหนึ่งเธอครึ่งหนึ่งหมายความว่ามันแบ่งครึ่งหมายความว่าหุ้นส่วนที่ลงไปอ่ะมันห้าสิบ ห้าสิบแต่มันไม่ได้แปลว่าห้าสิบเสมอนะครับแต่หมายถึงว่าฉันอาจจะเจ็ดสิบเธออาจจะสามสิบก็ได้เพราะฉันเป็นคนตั้งบริษัทอันนี้ก็แล้วแต่อะไรเงี้ยครับหมายความว่าหุ้นส่วนก็คือหนึ่งใน partner ของการทำงานของทั้งหมดของเราคืออย่าลืมว่างานมันคือชีวิตของเราเพราะเราเอาไปผูกไว้กับงานทุกคนนั่นแหละเช่น เรามีงานทำให้เกิดเงินเดือนเงินเดือนก็เอาไปซื้อกินซื้อใช้ถูกไหมครับเอาไว้ใช้ชีวิต ก็มีเงินตรงนั้นมาก็คืองานงานคือทุกอย่างของชีวิตเพราะว่าคนเราอ่ะมันจะมีสองอย่างก็คือนอนกับทำงานมันจะใช้เวลามากที่สุด มากที่สุดก็คืองานทำทั้งวันถูกไหมครับพอไปถึงบ้านอ่ะนอนหลับ พักผ่อนเพลียก็นอนกันก็ก็ใช้ชีวิตบนเตียงมากที่สุดด้วยก็คือนอนถูกไหมครับดังนั้นคนเราอ่ะจะอยู่สองอย่างเท่านั้นแหละครับที่ใช้ชีวิตมากที่สุดใน สามร้อยหกสิบห้าวันคือปีหนึ่งเนี่ยเราเอาสโคปเป็นปีนะก็หมายความว่านอนกับ ทำงานถูกปะทำงานยังมากกว่าเลยดังนั้นเนี่ยเขาก็เลยบอกว่าเออ เนี่ยก็คือ หุ้นส่วนคือทำให้เราอะ มีค่าอะไรแบบสมมติว่าฉันมีเงินแค่ห้าแสนแต่จะเปิดธุรกิจมันต้องใช้เงินล้านหนึ่งอย่างเงี้ยครับมันอาจต้องสร้างโรงงานต้องนู่นนี่นั่นต้องทำออฟฟิศอย่างเงี้ยครับมันก็อาจจะต้องใช้เงินทุนสูงแต่เราทำคนเดียวมันทำไม่ได้ดังนั้นเนี่ยก็ต้องมี partner มีหุ้นส่วนดังนั้นเนี่ยหุ้นส่วนก็จะเป็นคนที่เติมเต็มส่วนที่ขาดเหลือของเราดังนั้นก็เรียกว่าเหมือนกับ เหมือนกับคู่ใจนี่แหละครับที่มาเติมเต็มชีวิตที่ขาดหายที่ที่แบบว่าสมมติว่าหลังเลิกงานทุกคนมีแฟนใช่ไหมแต่ถ้าฉันไม่มีแฟนมันก็เหงาหงอยเศร้าสร้อยก็เหมือนกับเป็นอีกคนนึงที่มาเติมเต็มชีวิตเราให้มันสมบูรณ์ขึ้นเขาเรียกว่าให้มันมีอีก part หนึ่งที่มันมีแบบ เขาเรียกว่า part part relax เนี่ยครับเออก็คือพูดง่ายๆว่ามีความสุขจากการมีคู่จากการมีลูกมีหลานอะไรเงี้ยครับมันก็คือครอบครัวเป็นความมั่นคงอีกประเภทหนึ่งอะไรเงี้ยก็คือปัตตนิได้เหมือนกันเนาะดังนั้นเนี่ยก็คือคู่ครองนะอันนี้คืออธิบายให้ฟังว่ามันคือส่วนหลักที่ค่อนข้าง สำคัญกับชีวิตมนุษย์เรามากนะเพราะปัตตนิเนี่ยมันถึงเป็นเกณฑ์ลัคนาไงครับอ่ะทีนี้ อีกอย่างหนึ่งคืออะไรคู่ศัตรูครับศัตรูยังใช่ปัตตนิเลยนะเพราะมันหมายถึงว่า อะไรก็ตามที่อยู่ตรงข้ามเราคล้ายๆชงนั่นแหละครับอ่าก็ที่ว่าปีชงอ่ะมันคืออะไรก็คือคล้ายๆกับว่าเราจุดกำเนิดอยู่ที่กรกฎใช่ไหมดังนั้นเนี่ยปีหมายถึงดาวพฤหัสก็คือไทยสวยเนี่ยจะต้องมาทับที่ปีตรงกันข้ามถึงจะหมายถึงแรงตรงนั้นแต่ว่าอันนี้เป็นโหราศาสตร์จีนเนาะแต่ว่าของไทยเนี่ยพฤหัสเล็งลักกับดีนะอ่ะมันแต่ว่าอันนั้นมันคือปีไงอันนี้คือเดือน ราศีคือเดือนนะครับเรากำลังดูเดือนอยู่แต่ว่านักกษัตริย์เนี่ยเขาดูปีนะครับอันนั้นเขาจะเก็บสถิติในการแรงของเขามันเป็นคนละแบบกันแต่ของเราอะมันเป็นเดือนพฤหัสเล็งหลักจึงดีนะครับ ทีนี้ อ่ามันหมายถึง หุ้นส่วน คู่ครองคู่สัญญาการผูกมัด มันจะหมายถึงการผูกมัดทางใจทางกฎหมายได้หมดครับก็คือการผูกพันกันก็จะเป็นปัตตนิได้เหมือนกันอ่ะประมาณนี้นะครับทีนี้ มันไปอยู่ในเรือนมรณะมันแปลว่าอะไรมรณะเนี่ยมีความหมายเยอะครับเหมือนคล้ายๆปัตตานีเลยเยอะมากมรณะก็คืออาจำไว้ นิดหน่อยก็พอเอาแต่ keyword เนาะจะได้ไม่ไม่เสียเวลาไปมากจะได้ไม่ต้องงงมาก มรณะเนี่ยคือการพลัดพรากจากรา ถามว่าเอ้ามรณะมันก็ตายใช่ไหมเนี่ยมันมันมันมรณะเนี่ยเนี่ยคืออ่านตายตัวไงอ่านอ่านตามตัวตายตัวเนี่ยมรณะเนี่ยนะครับมันแปลว่าตายใช่ไหมใช่ครับมรณะคือมรณังก็คือการตายเนี่ยแหละถูกต้องแต่ คำว่าตายมีหลายประเภทหนึ่ง ถ้าดาวการงานไปตกมรณะเมื่อหมายถึงงานที่ต้องออกจากงานตกงานไงอ่ะถูกไหมดังนั้นมรณะแปลว่าตายจริงแต่มันไม่เราอย่าตีความแปลว่าตายแบบนั้นแต่มันหมายความว่า ความตายเนี่ยมันหมายถึงการสิ้นสุดดังนั้นมรณะแปลว่าสิ้นสุดได้นะอย่างเช่นป่วย พอดาวเสาร์ ดาวราหูเป็นเกษตรเนี่ยกำลังจะลงมาเนี่ยนะครับมันอาจจะหมายถึง โรคภัยสิ้นสุดก็ได้หมายถึงหายป่วยเห็นไหมมันก็เป็นเรื่องที่ดีได้เหมือนกันดังนั้นมรณะเนี่ยมันจะหมายถึงให้ดีมีเงื่อนไขจำไว้ว่ามรณะให้ดีมีเงื่อนไขเสมอเขาเรียกว่าเป็นทุกขลาภนะครับทีนี้มรณะมรณังคือตายใช่แต่ความตายมันตายหลายประเภทมันตายจากงานตายจากความรักก็คือหย่าร้างก็ได้ ตายจากกันเนี่ยมันก็ใช่การพลัดพรากจากลาความเสียใจก็ใช่ การพลัดพรากอะครับมันก็คือความความความต้องห่างเหินกันน่ะหรือบางทีห่างกันแล้วคือห่างกันเลยคือไม่ได้เจอกันอีกเลยเช่น บางคนเนี่ยแบบ เออฉันได้สามีเป็นคนต่างชาตินะ ก็ต้องจากเพื่อนใช่ไหมอ่าจากกันไปตลอดก็คือพูดง่ายๆว่าแทบจะไม่ต้องคือแทบจะไม่ได้กลับมากลับมาแบบอาจจะแบบไม่ใช่ปีละครั้งนะอาจจะหมายถึงกลับมาสัก สิบปีครั้งหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยนานๆทีจนแบบลืมอ่ะเอออะไรแบบเนี้ยถึงจะมาครั้งหนึ่งอะไรแบบเนี้ยคือเขาไปได้ดีต่างถิ่นแล้วเขาก็ไปอยู่ต่างถิ่นไปเลยอะไรแบบเนี้ยมันก็คืออยู่ไกลไปเลยอะไรแบบเนี้ยหรือบางคนเนี่ย อาอาจจะเกิดอยู่ที่ ชนบท ต่างถิ่นแล้วไปทำงานที่กรุงเทพอย่างเงี้ยแล้วก็มีลูกมีหลานอยู่ที่กรุงเทพเลยไม่ได้กลับมาสักทีอย่างเงี้ยครับนานๆทีมาเยี่ยมพ่อแม่บ้างอย่างเงี้ยครับหรือมาเยี่ยมญาติบ้างอย่างเงี้ยอ่ะก็หมายถึงเหมือนคล้ายๆตายจากกันไปก็ก็ใช่มันคือการพลัดพรากชนิดหนึ่งเรียกว่าตายจากกันแต่ตามจริงมันไม่ใช่ตายจากนะครับแต่เราเราเรียกว่าตายจากแต่ตามจริงเนี่ยมันหมายถึงการพลัดพรากเนาะอ่ะเราต้องใช้คำให้ถูกด้วยนะครับประมาณเนี้ยอ่ะดังนั้นปัตตนิมรณะจึงหมายความว่า อ่าเอาคู่ครองก่อนเพราะมันมันเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดคู่ครองคู่ครองมรณะแปลว่าคือปัตตนิมรณะเรียกอย่างนี้ดีกว่าปัตตนิมรณะเรียกว่าการที่คู่ของเราอ่ะอาจจะต้องมีการเดินทางไกลไปยังต่างถิ่นแดนไกลเพื่อไปแสวงหาอนาคตใหม่ คืออย่างเช่นบางคนเป็นราชการพอมีตำแหน่งสูงขึ้นใช่ไหมครับย้ายไปต่างถิ่นจะต้องมีตำแหน่งสูงขึ้นเพราะว่าญาติผมก็มี เขาก็ก็คือไม่ได้อยู่ กันด้วยกันกับภรรยานะครับเขาก็เลยแบบ ไปอยู่ต่างถิ่น แล้วเขาก็ เจริญขึ้นเรื่อยๆนะครับเจริญขึ้นเรื่อยๆไปเรื่อยๆก็คือหมายว่าต้องย้ายทุกครั้ง ย้ายทีหนึ่งก็จะขั้นเลื่อนครั้งหนึ่งแล้วก็เงินเดือนขึ้นสูงขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยอ่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแต่มันอาจจะต้องมีการพลัดพรากจากกันอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติที่ทุกคนต้องเป็นอยู่แล้วเมื่อดาวปัตตนิไปลงเรือนมรณะแต่คนกรกฎอาจจะโชคร้ายกว่าคนอื่นเขานิดนึงตรงที่ว่าดาวเสาร์มันอยู่นานกว่าเพื่อนสองปีครึ่งดังนั้นเนี่ยก็เออก็ตามนั้นนะครับเวลาไม่ย้ายคือไม่ย้ายเลย อยู่นานเลยแต่พอย้ายทีนึงก็คือย้ายนานเลยกว่าจะได้ย้ายกลับมาอะไรเงี้ยมันก็จะอืมนิดนึงก็ก็เอาเป็นว่า ธรรมชาติเนี้ยจัดสรรให้มันลงตัวแล้วกันมันมันก็อาจจะแบบเวลาอยู่กับเราก็อยู่นานไงเวลาไปก็คือไปนานไงอะไรประมาณนี้ครับมันก็อาจจะต้องเป็นแบบนั้นนะนะทีนี้ปัตตนิมรณะเป็นในทางที่ที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่มันอาจจะไปในทางดีบวก เสียก็หมายความว่ามันเป็นทุกขลาภก็อย่างเมื่อกี้บอกว่าไปได้ดีต่างถิ่นนะแต่ว่ามีการเลื่อนขั้น อ่าได้ชื่อเสียงได้ได้ได้หน้าได้ตาแต่ว่าอาจจะต้องพัดพรากห่างไกลกันก็เป็นไปได้เห็นไหมต้องมีการพัดพรากกัน อ่าปัตตนิมรณะเนี่ยมันจะหมายถึงอย่างอื่นได้ได้ได้หมดที่พูดไปอ่ะได้หมดนะครับก็หมายถึงการโศกเศร้าเสียใจการทำผิด การที่เราต้องไปรับ เอ่อปัญหาตรงนั้นด้วยกับคู่ครองก็เป็นไปได้ด้วยเหมือนกันเพราะว่าปัตตนิมรณะแปลว่าทำเรื่องทำปัญหาได้ด้วยนะครับเราก็ต้องเข้าไปรับผิดชอบด้วยเหมือนกันอ่ะทีนี้เรามาดูที่ดาวเสาร์เกาะระหว่างเกษตรด้วยนะครับกับราหูหมายความว่า ด้วยด้วย เอ่อระหว่างตรงนี้หมายความว่าตัวเราเนี่ยต้องระมัดระวังเรื่องของการพลัดพรากจากราจากคู่ครองเนี่ยเป็นไปได้สูงแต่ก็ยังมีคนคอยช่วยอยู่คือผู้ใหญ่หมายความว่า เราควรจะปรึกษาผู้ใหญ่ว่าจะเอายังไงดีหรือมีการเปลี่ยนแปลงนะแต่เปลี่ยนแปลงแล้วดีขึ้นหมายความว่าไปได้ดีไม่ใช่ไปแล้วมันเสียนะครับไปแล้วได้ดีไปแล้วผู้ใหญ่ มีการเลื่อนขั้นผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนหรือให้การแลกเปลี่ยนมาจุนเจือเราอะไรประมาณนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีๆเกิดขึ้นไม่ได้เรื่องร้ายแต่ว่าอาจจะมีการพลัดพรากอาจจะต้องมีการห่างไกลกันแต่วิธีการก็คือก็หมั่นไปหาเขาเอาหรือให้เขากลับมาหาเราบ้างอะไรเงี้ยมันมันก็ต้องเป็นอย่างเงี้ยครับเพราะว่า มันเลือกไม่ได้อ่ะก็ดาวเสาร์อยู่สองปีครึ่งก็ตามนั้นนะครับเดี๋ยวพอมันเข้าเรือนสุภาพปุ๊บ มันก็มีเกณฑ์การอยู่ต่างประเทศต่างถิ่นเหมือนกันนะเพราะว่ามรณะกับสุภะมันหมายถึงการเดินทางไกลแล้วก็ต่อที่ต่างถิ่นแดนไกลด้วยดังนั้นคนราศีกรกฎอาจจะต้องพลัดพรากยาวเลยครับอ่ะสองปีนี้เลยนะไม่สองปีนี้เขาเรียกว่าสองราศีนี้เลยคือพูดง่ายๆว่าสองปีครึ่งบวกสองปีครึ่งเป็นห้าปีนะครับดังนั้นเนี่ยคนกรกฎเนี่ยตอนนี้ปีหนึ่งผ่านไปละเหลือสี่ปีละนะครับดังนั้นเนี่ยอาจจะต้องพลัดพรากค่อนข้างยาวนานดังนั้นเนี่ยถ้าไปหากันได้ก็ไปก็แค่นั้นเองนะครับก็เอาเป็นว่าประมาณนี้ก่อน อ่ะมีเนื้อข้างในคือดีแต่อาจจะต้องมีการพลัดพรากกันนะครับยังไงก็ทำใจครับเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเนาะตามธรรมชาติ